วันนี้พาไปดูตู้เสื้อผ้าใหม่จาก FURAC กับ Infinite Closet Slide บอกเลยว่าจึ้งมากกับฟังก์ชันที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นราวที่ดึงออกมาเมื่อใช้เสื้อผ้า สะดวกในการเลือกเสื้อผ้าเพิ่มกิมมิคให้การเลือกและการเก็บเสื้อผ้า ใช้ไม้หนา ยี่สิบห้า มิล ซึ่งปกติใช้เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบเก้า เท่านั้นทำให้ตู้นี้มีคุณภาพสูงทนทานแข็งแรงใช้งานได้นาน ระบบประตูเป็นแบบ soft close กันกระแทกเวลาเปิดและปิดรางปรับระดับได้ไม่ว่าจะปรับให้สูงขึ้นหรือว่าต่ำลง หรืออยากเปลี่ยนจำนวนชั้นก็สามารถทำได้ โดยตู้นี้สูง สองจุดสอง เมตร เพิ่มความสูงทำให้เก็บของได้มากขึ้น และกว้างถึง หนึ่งจุดสอง เมตร ช่วยทำให้ประหยัดพื้นที่ห้อง และสามารถนำพื้นที่ไปใช้เป็นอย่างอื่นได้ นอกจากนี้ไม้นี้ยังผลิตจากไม้ particle board เคลือบเมลานีนปิดขอบทุกด้าน ป้องกันความชื้น บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ แข็งแรงทนทานใช้ดีเก็บของได้เยอะต้องตู้นี้เลย Infinite Closet Slide จาก FURAC ใครสนใจติดต่อตามนี้ได้เลย หรือมาดูได้ที่โชว์รูม FURAC สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ